สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะมีเครื่องปลูกอ้อยนะคะ ของค่ายกมลนะคะ มารีวิวนะคะ ตัวนี้ ใช้สำหรับรถรุ่น M ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ สีเดิมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นร่องคู่นะคะ ตัวนี้ เครื่องปลูกหัวคู่ร่องคู่นะคะ ตัวนี้จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่อง YouTube นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มนะคะ ขอบคุณค่ะ